ก่อนแข่งไตรหนึ่งวันที่จะมาลองว่ายน้ำดูนะคะ ที่งานตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากค่ะ เช้านี้คือแข่งจริงแล้วนะคะ เราก็ได้จัดเตรียมพวกรองเท้าอะไรต่างๆ อุปกรณ์เรานะคะ จัดวางให้เป็นระเบียบค่ะหลังจากที่ว่ายน้ำขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็จะมาสวมเจ้านี่ทันทีเลยนะคะ ใส่หมวกจักรยานแล้วก็รองเท้าปั่นค่ะปั่นเสร็จก็จะได้ไปวิ่งต่อนะคะ อีก ห้า โลค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศใน transition ที่ทุกคนกำลังง่วนอยู่กับการจัดของอุปกรณ์ของตัวเองนะคะจากน้ำมาปุ๊บคือห้ามเบลอว่าจักรยานตัวเองอยู่ล็อกไหนนะคะ ไม่งั้นมันก็จะช้าลงไปอีก
เรียกโดว่าแมลงวันยักษ์
ก่อนที่จะแข่งนะคะ ทุกคนจะได้สวม chip time ที่ข้อเท้านะคะ เพื่อที่ว่าจะได้จับเวลาในแต่ละจุดนะคะ ซึ่งแต่ละจุดนะคะก็จะมีตัวจับเซ็นเซอร์อยู่ค่ะ และนี่ก็คือ route ว่ายน้ำนะคะว่ายเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูเลยจ้าการว่ายช่วงแรกนะคะ จะติดขัดนิดนึงทั้งตีนทั้งมือนะคะ มาเต็มๆเลยค่ะ นี่งานไม่ใหญ่นะคะ คนน้อยมากที่เคยโดนตีนถีบจนแว่นหลุดอะว่ายเสร็จนะคะ เราต้องขึ้นมาปั่นค่ะ ปั่นอีก ยี่สิบ โลนะคะ อันนี้ก็คือปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกำลังจะเอาจักรยานไปเก็บจ้า จุดนี้คือไม่รู้สึกถึงขาตัวเองแล้วค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนเข้าเส้นชัยนะคะ หลังจากไปวิ่งมา ห้า กิโลเมตรที่มันเป็นเนินแบบเยอะมากทุกคน แล้วเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราลองมาลุ้นผลกันนะคะ ว่าชีจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะคะ ชีใช้เวลาแข่งไปทั้งหมดนะคะ หนึ่งชั่วโมงกับ สี่สิบสี่ นาทีค่ะ
ชีได้ที่สองนะคะ แต่ทั้งหมดก็คือมีสามคน
โอเคค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป
ไม่แปลกนะที่ได้
ก่อนนะคะสำหรับในอัจฉริยะ มีเสียงส่งมานี่
นอกจากจะเอาถ้วยทองมาฝากทุกคน เรายังเอาถ้วยนี้มาฝากด้วยนะ หลบตีนแพรบ